<laughs> แล้วก็ แล้วก็คุยเรื่องไอ้นี่แหละ คุยเรื่องไอ้ งานวันที่14เพราะว่าตอนแรกเราจะกะจะรำช่วงเย็นแดดร่มลมตกแต่ป้าแตนบอกว่ารำช่วงเช้าดีกว่า เพราะว่าเขาจะจัดกิจกรรม ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ รำช่วงก่อนเที่ยง ก็คือ ช่วงเช้า หลังจากทำบุญตักบาตรอะไรเรียบร้อยเราก็จะ แนะนำให้ป้าแตนว่า ให้ เชิญผู้เฒ่าผู้แก่ คนที่ในหมู่บ้านน่ะคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านน่ะเชิญเขามา สัก 10-20 คนมาเพื่อที่จะ รดน้ำดำหัว แล้วคนที่จะรดน้ำดำหัวก็จะเป็นนางรำเป็นใครต่อใครใช่ไหมที่จะรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ใช่ป่ะ ก็ ให้เชิญผมแนะนำให้เชิญมา เพื่อให้ได้รับรดน้ำดำหัวแล้วก็ ญาติพี่น้องของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นพ่อเป็นตาเป็นยายของนางรำอ่ะใช่ไหม มา ก็มาให้เขารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็ จัด รำกันเลย จัดรำกันเลยก็ เอาที่ยังไม่ร้อนมากอ่ะ จัดรำกันเลยแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะได้ชมนางรำไปด้วยใช่ไหม เขาจะได้ชมนางรำไปด้วย ก็ <coughs> เสร็จเรียบร้อย ถ้ารำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ทำกิจกรรมอื่นต่อใช่ไหมล่ะแล้วก็ ในการถ่ายทำในการบินโดรนน่ะมันจะสวยงาม ใช่ไหมเพราะว่ากลางวันแสงมันดีแต่ถ้ากลางคืนน่ะแสงมันไม่ค่อยดีแล้วมันไม่ได้สว่างไปทั่วถึงทั้งทุ่งนาใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมบอกป้าแตนว่าให้จัดนางรำให้เข้า จัดนางรำให้เข้าไป ทั่วทุกซอกมุมของทุ่งนาเลย ไม่ว่าจะเป็น สวนดอกไม่ว่าจะเป็น ข้างบนองค์ปู่ไม่ว่าสวนดอกไม้ไม่ว่า ทุกจุดอ่ะ ให้จัดนางรำเข้าไปให้เข้าทุกจุดเลย เพื่อที่จะ เวลาถ่ายภาพออกมาแล้วมันจะสวยงาม ใช่ไหม ถ่ายภาพออกมาแล้วมันจะสวยงามแล้วก็ให้บ่าวนุ จัดมาเลย มิวสิกวิดีโอเพลงของบ่าวนุเพิ่มขึ้นมาเลยหนึ่งเพลง คราวนี้แหละ เราก็จะได้เห็นมิวสิกวิดีโอเพลงวอนปู่ปริจิตรซึ่งตอนแรกก็มีแต่บ่าวนุยืนพนมมืออยู่คนเดียว คนอื่นไม่มีเลย ขนาดยืนพนมมืออย่างเดียวยังได้เป็นแสนเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีนางรำเต้นเพลงบัสลบของ จังหวะบัสลบของเพลงปู่ปริจิตร จะไปเป็นล้านเลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม จะไปเป็นล้านเลยเหรอแล้วนางรำไม่ใช่เต้นแค่10 คน20 คนนะ <laughs> นี่ได้ประโยชน์มากเลยนะบ่าวนุนี่เป็นคนที่ได้ประโยชน์มากเลยนะ <chuckles> ใช่ครับรำช่วงเช้าหลังเสร็จพิธีทำบุญนะครับ ดีดีดีเชิญผู้เฒ่า มานั่งให้รดน้ำดำหัวด้วยไอเดียบรรเจิดเลยนะเนี่ย ก็จริงจริง อ่า พี่เปิ้ลสวัสดีครับโฟนวีโว กระจายนางรำให้ยืนรำทั่วบริเวณ ท่ามกลางสวนดอกไม้ก็สวยงามค่ะ เห็นไหม ไอเดียผมนี่เป็นไงบรรเจิดไหม <laughs> ไอเดียบรรเจิดใช่ไหม <laughs> คิด คือเราอยู่ข้างนอกเราจะมองเห็นภาพรวมแต่ถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหรอก แต่เราอยู่ข้างนอกเราจะคิดออกแล้วก็เรามองเห็นถ้ามองเห็นแล้วเรามีกิจกรรมแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะจับมามิก เพื่อที่จะสร้างภาพที่มันสวยงามออกไป ใช่ไหม ถูกต้องไหม?